สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวโพดของ พี่สันเองนะครับอ่าคนละส่วนของปตาเนาะปตาปิดไปก็ ที่เอาไปได้ก็ประมาณสิบสองเกียนกว่านะครับสิบสองไร่ เหลือในส่วนนี้ของผมทำเองก็หกไร่นะครับ ไร่ละ หกงานแหมไม่ใช่ <laughs> ไร่ละสี่งานนะคือ ได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะเพราะว่าผม ไม่ค่อยได้ดูแลเต็มที่เท่าไหร่นะครับบางทีก็ให้พ่อตาดูให้เนาะเพราะว่าผม ก็ทำงานเนาะงานเยอะ งานเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะว่าจะได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าลงทุน ผมผมดีดดูแล้วก็ อ่าไม่เกินสามหมื่น ค่าเมล็ดพันธุ์ กล่องหนึ่งสามพันห้า ปุ๋ยหกลูกตอนนั้นที่ผมซื้อลูกละหกร้อยนะไปลูกละเก้าร้อยนะครับ ก็รองพื้นอีกอ่าสองลูก สารน้ำหยดอีกเก้าม้วนม้วนละห้าร้อยสามสิบ ก็ตีไปห้าพัน ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยตีไปหมื่นหนึ่งอ่าค่าปุ๋ยค่ายาผมตีไปหมื่นหนึ่งเลยสายน้ำหยดผมไม่ได้เก็บนะเนี่ย ปล่อยทิ้งเลยนะครับจะได้คราวเดียว ห้าพัน ค่าเมล็ดห้าพันค่าเกี่ยว ค่าเกี่ยวค่าบรรทุกห้าพันอ่าผมตีไปก็ ไม่เกินสามหมื่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคอยมาดูว่าผมจะ ขายข้าวโพดได้ถึงสามหมื่นบาทหรือเปล่านะครับวันนี้ ข้าวโพดก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ คือมันเหลือจาก อ่าพ่อตานะครับปกติแล้วพ่อตาจะไม่ทำนะครับในส่วนของหกไร่นี้ก็จะปล่อยทิ้งเนาะ แกปล่อยทิ้งมาสองปีสามปีแล้วแต่ว่าคราวที่แล้วเมื่อปีที่แล้วผมไปทำนา ขาดทุนยับเยินนะครับขาดทุนเยอะมาก คือเอ่อที่ว่าทำนาเนี่ยลงทุนไปก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ ก็รวมๆสามหมื่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าน้ำมันดึงน้ำตลอดนะ แต่ว่ามันแปดไร่เนาะอ่าแปดไร่ สามหมื่นครับ เกือบเกือบสามหมื่นก็ถือว่าเยอะเยอะเหมือนกัน ก็ไปขายข้าวตอนนั้นรู้สึกว่าจะได้แค่ประมาณสองหมื่นกว่าสองหมื่นสามนะครับขาดทุนขาดทุนไปประมาณหกหกเจ็ดพันนะครับ เดี๋ยวคอยดูข้าวโพด ขาดทุนหรือเปล่า ไม่น่าจะขาดทุนแหละถ้าเกิดว่าผมได้สองอุ้ม หรือว่าอุ้มกว่าๆผมก็อ่าเท่าทุนนะครับเท่าเท่าตัว คอยดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ ก็คอยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ก็เกี่ยวได้เยอะแล้วนะครับผม จะเสร็จแล้วแหละเหลืออีกประมาณไม่กี่ร้อยนะครับ เอาไปเทแล้วสามนะครับผม สามอุ้มนะหรือว่าประมาณ อ่าหกเกียนนะครับผมโอ้ เยอะมาก <laughs> เออทะลุเป้านะครับผม แล้วไอ้ที่ว่าเหลือนะครับนี่นะอย่างกันนี้นะก็อีกเยอะนะครับผม น่าจะ น่าจะเป็นตันนะครับที่เหลือนะครับตีเป็นขั้นต่ำนะครับหกไร่ ไร่ละหกงานนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไร่ละสี่งานเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ก็เหมือนเหมือนกับของพ่อตานะครับ เหลือเยอะมาก เดี๋ยวค่อยดูอุ้มนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ เอาตอนไปขายค่อยดูว่าจะได้เท่าไหร่ด้วยนะ เกียนละประมาณ เกือบเกือบหมื่นสามนะครับถ้าได้หกเกียน หกเกียนก็หกหมื่นหกสามสิบแปด เจ็ดหมื่นแปดหมื่นโอ้ แปดหมื่น ถ้าเหลือในนี้เป็นตันอีกก็ เก้าหมื่น โอ้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ทำแค่หกไร่แต่ว่าได้ตังค์เกือบแสนนะครับ โอ้ ลงทุนก็ประมาณสามหมื่นนะครับ ดี ดีใจจังเลยอ่ะ อยากให้หันทำ หันมาทำกันเยอะๆเออเพราะว่า ข้าวโพดอาหารสัตว์ยังเป็นที่ต้องการนะครับยังไงก็ ราคาคือไม่ไม่ร่วงแน่นอนนะครับจะไม่เหมือนกับข้าวเนาะ ถ้ามาอย่างนั้นลุงไม่นำเข้ามาจาก อ่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับข้าวโพดอาหารสัตว์นะ รอยสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นไหม <coughs> อืม โอ้มองเห็นข้าวโพดอยู่นะประมาณครึ่งอุ้มนะครับ ครึ่งอุ้มก็เป็นเกียนเลยนะ โอ้สูสี เจ็ดเกียนสูสีนะครับ สิบตันอ่าสิบตันสูสีนะครับ เดี๋ยวไปดูบนรถ หกล้อ เอาหกล้อมาใส่นะครับ เอ้ยมีติดคอ เสร็จเรียบร้อย <laughs> นู่นของปตาเหลือเยอะ เหลือเยอะมาก กระสอบเต็มเลยนะครับเรียง เออดันเลยดันเลย เดี๋ยวไปดูผลงานหน่อยนะครับผม หกล้อ พี่เขาบอกว่ามัน มันเต็มแล้วนะครับอืมเพราะว่าข้าวโพดมันหนักมันไม่เหมือนข้าวนะครับมันจะแบกวันนี้ก็ยังไงก็ไม่หลุดแปดตันนะครับ เดี๋ยวไปดูบนรถกระบะ ดูบนรถกระบะหน่อยนะครับ พลาดอีกแล้ว <laughs> กะว่าหกล้อยังไงก็เหลือๆนะครับอืม โอ้บนรถกระบะ ประมาณตัน ตันกว่าได้นะเดี๋ยวก็รอเทให้หมดนะครับ <laughs> เสียนุกบอกไหนบอกเอาแค่ห้าเกียนบนรถนี่น่าจะมีเป็นเกียนนะครับก็เมื่อกี้ไป ไปมันเมื่อกี้มันสามตันนะครับ อันนี้น่าจะไม่หลุดหนึ่งเกียนนะตันห้าไม่ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ตันห้าอยู่บนโน้นอีกก็น่าจะ อันนั้นหก โอ้ เจ็ดเกียน เฮ้ยไม่หลุดเจ็ดเกียนนะนี่ สุดยอดมาก <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวคอยดูตอนไปขายนะว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับประมาณเจ็ดเกียนนะ เอาละลูกพี่ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ